อุ้ยแต้มแรกครับ ตกที่ริมละลมบุรีรัมย์ได้ปลาดุกเว้ยอู้โคตรได้เลย ง่ายมากเลยนี่สงสัยจะปลาเยอะแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นปลาเกมเลยโอ้โห อ่ะแต้มแรกครับปล่อยไปก่อนครับเดี๋ยวรอแต้มต่อไป ปลามาหลายที่สรุปมาอยู่ใกล้ๆบ้านวิ่งจากบ้านมาประมาณสัก300-400 เมตรเองนะนี่ ริมละลมนะโอ้ตกแป๊บเดียวนี่ได้ปลาเลยนะไม่น่าเชื่อไปตรงนี้ โอเคได้ที่หมายใหม่ละนะครับนะต่อไปไม่ต้องไปเสียตังค์ตกแล้วมาตกตรงนี้เผื่อได้ตัวใหญ่นะ วันนี้ก็เลยเอาคันอันนี้มาลองขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยนะ คัน GW นะครับ 3.6 พี่ว่าระยะนี้น่าจะโอเคอยู่นะครับนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเข้าไปแล้ว1ตัวนะ เดี๋ยวเลือกปลาดีกว่านะปลาดุกเมื่อกี้ได้ปลาดุกนะครับนะ ไปเรื่อยๆครับผมโอ้ถ้าอย่างนี้มีเวลาทุกเย็นนี่ค่อยชั่วเลยปลามาแล้วหนุนโอ้โคตรดีเลย แต้มแล้วครับจริงๆเมื่อกี้ได้หมอด้วยตัวหนึ่งแต่ปล่อยไปแล้วตัวนี้น่าจะเป็นอะไร ปลาอะไรปลาทับทิมเนาะ เนี่ยนะ โอ้เข้าปากพอดีเลยครับผม1 2ไอตัวนี้เป็นแต้มที่3แล้วโอเคปล่อยคืนครับ โอ้โคตรมันเลยบ่อนี้ตัวไม่ใหญ่แต่ว่ากินดีก็เน้นตะขอเล็กครับ ตัวแล้วครับผมส่วนใหญ่มีแต่ตัวเล็กๆอันนี้เข้าปากข้างนะ นับแต้มไหมก็นับได้นะ4แต้มอันนี้น่าจะเป็นนิลแบบไกลๆแล้วเป็นคล้ายๆทับทิมแล้วเนาะ ตัวสีสวยมากเลยนะครับผมไม่ได้เอากระมังมาไม่งั้นจะได้เอากลับไปเลี้ยงที่บ้านนะครับโอเคลุยยาวๆครับ แต้มหนึ่งละ ส่วนใหญ่ตัวจิ๋วๆนะวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้าพรุ่งนี้ได้มาเดี๋ยวผมว่าผมจะมา หากระมังเก็บไปเลี้ยงที่บ้านดีกว่านะครับตัวเล็กๆนะ แจ๋วเลยโอเคครับแล้วมันปลาอะไรวะเนี่ยนะปลานิลไงหรือปลาทับทิมเนาะ โอ้ไม่ธรรมดาแล้วนี่สุดยอดเลยครับผม วันนี้มาลองนะ ใช้เป็นกระบอกไอ้นี่ผสมเหยื่อผสมมาจากที่บ้านเลยนะแล้วก็มาตกโอ้โคตรสะดวกเลยมาถึงบีบเอาบีบเอาแต่เสียอย่างเดียวคือบ่อนี้ตัวมันเล็กแค่นี้นะ พอตัวแรกปลาดุกเข้าเสร็จปุ๊บมันกลายเป็นว่า กินชาร์จเสร็จปุ๊บคราวนี้พอลงไปอีกรอบหนึ่งคราวนี้ฝูงปลานิลกับปลาทับทิมมาแล้วนะก็ได้ประมาณตัวขนาดนี้นะ ไม่น่าจะมีตัวใหญ่นะครับก็ไม่เป็นไรครับนะสนุกสนุกเดี๋ยว ผมว่ามุมนี้โอเคมาตกตอนเย็นได้แต่ตรงนี้มันจะชันไปหน่อยหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะย้ายไปตรงขอบตรงด้านนู้น แต่ผมคิดว่าถ้าอยากจะได้ปลาตัวใหญ่น่าจะต้องใช้เป็นระยะไกลกว่านี้นะ วันนี้ที่มาตกก็เป็นตัวที่เป็น GW นะครับ ตัว GW ระยะ 3.6 นะผมว่ามันยัง ส่งได้ไม่ไกลนะมันชิดฝั่งไปนิดนึงมันต้องขยับออกไปนิดนึง ก็ตอนนี้มันยังไม่มีนะไซส์ยาวก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งโอเคสำหรับวันนี้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงก็ได้ปลามาประมาณสัก10 กว่าตัวมั้งแต่ปล่อยหมดเลยนะแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเตรียมมาใหม่พรุ่งนี้เอากลับหมดนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงต่อที่บ้านนะครับโอเควันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับละลมบุรีรัมย์ครับไปแล้วครับ